สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับผมรองศาสตราจารย์ดรพูนพงศ์สุขสว่างครับ วันนี้ผมมีเรื่องจากจะเล่าให้ทุกท่านฟังเกี่ยวข้องกับการแจกแจงที่เป็นแบบโค้งปกติ โดยเรื่องนี้เป็นปัญหาเริ่มต้นของคนทุกคนในการทำวิจัยนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากในทางสถิติต่างๆ นิยมกำหนดข้อตกลงเบื้องต้น เกี่ยวกับตัวแปรตาม ว่าตัวแปรตามที่เราจะศึกษานั้นต้องมีการแจกแจงที่เรียกว่าเป็นแบบ normality นั่นเอง โดยสาเหตุที่เขากำหนดว่าตัวแปรตามนั้นต้องมีการแจกแจงเป็นแบบ normality เพื่อให้มีความมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นมีความเป็นตัวแทนจริง เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากสิ่งที่เราทำวิจัยต่างๆเนี่ยเราต้องการที่จะเก็บรวบรวมหรือวิเคราะห์ข้อมูลสรุปผลไปยังสิ่งที่เรียกว่าเป็นประชากร แต่ในสภาพความเป็นจริงเราไม่ได้เก็บข้อมูลจาก population หรือประชากรทั้งหมด แต่เราเก็บข้อมูลจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวอย่าง ซึ่งเราต้องมีความมั่นใจว่าตัวอย่างที่เราได้มานั้นจะต้องมีความเป็นตัวแทนของประชากร ดังนั้นสถิติต่างๆ จึงนำเรื่องของการแจกแจงแบบ normality มาเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดข้อตกลงเบื้องต้น เพื่อที่จะทำให้สามารถที่จะวิเคราะห์ต่อไปได้นะครับ โดยถ้าเราทดสอบเรื่องของการแจกแจงแบบปกตินะครับ โดยปกติเรานิยมกำหนด เอช โอ ว่าข้อมูลของเรานะครับ มีการแจกแจงเป็นแบบโค้งปกติ ในขณะที่ เอช วัน ก็จะกำหนดว่าข้อมูลของเรานั้นไม่มีการแจกแจงแบบที่ไม่เรียกว่าเป็นโค้งปกตินั่นเองนะครับ ดังนั้นในส่วนนี้เวลาเราทดสอบนะครับ นักวิจัยต้องการอะไรครับ ก็ต้องการที่จะปฏิเสธ เอ่อ โทษนะต้องการที่จะยอมรับ เอช โอ ซึ่งการยอมรับ เอช โอ นั้นในทางปฏิบัติก็คือต้องการให้ค่าสถิติทดสอบที่เราเกิดขึ้นนะครับ มีค่า p value เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ จุดศูนย์ห้า นั่นเอง โดยสิ่งที่เวลาเราเก็บข้อมูลมาหรือเรื่องของ normality นะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพคืออยากให้ดูภาพนี้เห็นไหมนะครับ ภาพนี้ของการแจกแจงของข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเขากำลังเอาข้อมูลของตัวแปรตามนะครับ มานั่งพอดกราฟดูว่า เอ๊ะ ตัวแปรตามที่เราเกิดขึ้นนะครับ มีคะแนนเท่าไหร่อย่างไรนะครับ แล้วก็พยายามดูภาพภาพนี้ว่า โอเค ถ้าข้อมูลที่เรานำมาพอดกราฟเนี่ยมาเทียบกับภาพนี้แล้วเนี่ย ข้อมูลของเราเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบโค้งปกติหรือไม่ โดยทั่วไปก็จะมีสถิติที่ใช้ในการทดสอบเรื่องของตัวโค้งปกตินะครับ ดังนี้นะครับ ตัวแรกที่นิยมทดสอบกันนะครับ ก็คือสถิติของโกโมโกรอฟสมานอฟนั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่ใช้ในการทดสอบว่าเอข้อมูลของเราเนี่ยมีการแจกแจงเป็นแบบโค้งปกติหรือไม่ นะวิธีการดำเนินการก็คือเราจะต้องนำข้อมูลที่เป็นตัวแปรตามของเรานะครับ ไปใส่ในโปรแกรมสำเร็จรูปอย่างเช่นโปรแกรม เอส พี เอส นะครับ เราก็จะเข้าไปในส่วนที่เรียกว่าเป็น Analyze แล้วก็เลือกหาส่วนที่เป็น Non Parametric แล้วก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น Legacy Dialog เกิดขึ้นนะครับ เข้าไปหาส่วนที่เป็น One Sample เค เอส แบบนี้นะครับ พอเราเข้าไปหาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ในโปรแกรมนะครับก็จะปรากฏ Dialog กลมๆแบบนี้นะครับ ไอ้สี่เหลี่ยมแบบนี้ เราก็นำตัวแปรที่เราต้องการศึกษา อย่างเช่นในนี้ผมศึกษาตัวแปรเกี่ยวกับสกอร์ เอาสกอร์เนี่ยครับใส่เข้าไปในส่วนที่เป็น test variable list นะครับ แล้วโปรแกรมก็จะติ๊กคำว่า normal normal เนี่ยโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นนะครับ เสร็จแล้วเรามาคลิกโอเคปุ๊บนะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะให้ค่าสถิติที่ชื่อว่า Kolmogorov Smirnov C ขึ้นมา พร้อมทั้งค่า p value หรือในที่นี้ก็คือตัว asymptote asymptote sig ที่เป็นแบบ two tail ซึ่งพอเราได้ข้อมูลแบบนี้ออกมาเนี่ยครับ เราจะพบว่าค่าตัว sig ของเราเนาะหรือ p value ของเราเนี่ย ถ้ามันมีค่ามากกว่าจุดศูนย์ห้า เราก็จะบอกว่าข้อมูลของเรานี้มีการแจกแจงเป็นแบบอะไรครับ เป็นแบบโค้งปกตินั่นเองนะหรือถ้าไม่ใช่วิธีการแบบนี้ เขายังอาจจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือว่าต้องคำนวณค่า skewness กับ kurtosis นะครับ เมื่อคำนวณค่า skewness กับ kurtosis ได้เรียบร้อยแล้วครับ ต้องนำค่า skewness กับ kurtosis ที่เราคำนวณได้นะครับ ไปคำนวณเป็นค่า c skewness กับ c kurtosis โดยใช้สูตรก็คือว่าค่า skewness จะเท่ากับค่าทางสถิติของ skewness หารด้วย standard error อย่างเช่นตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ค่า c skewness ก็จะคำนวณได้ดังนี้ เห็นไหมก็จะเท่ากับลบจุดหกเจ็ดเก้าหารด้วยจุดสี่สองเจ็ดก็จะเท่ากับลบ หนึ่งจุดห้าเก้าศูนย์ C kurtosis เวลาคำนวณก็จะเท่ากับลบจุดสี่สามหนึ่งหารด้วยจุดแปดสามสามก็จะเท่ากับลบ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเจ็ด ลักษณะแบบนี้ เห็นภาพนะครับ แล้วเวลาพิจารณาก็คือจะต้องใส่ absolute เข้าไปหรือค่าสมบูรณ์เข้าไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น C skewness นะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเก้าศูนย์ C kurtosis ก็มีค่าเท่ากับจุดห้าหนึ่งเจ็ด ซึ่งทั้ง C skewness และ C kurtosis ของเรา ถ้ามีค่าน้อยกว่า สอง เราก็สรุปได้ว่าข้อมูลของเรานั้นไม่ได้เบ้หรือไม่ได้โด่งจนผิดปกตินะครับ ประกอบกับการทดสอบแบบ Kolmogorov Smirnov ก็พบว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีการแจกแจงที่เป็นแบบอะไรครับ เป็นแบบ normal distribution ลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ นั่นคือสิ่งที่นักวิจัยต้องการครับ แต่มาคุยกันแบบนี้ก็คงไม่ได้สอนอะไรกันง่ายๆ แบบนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่เราทำวิจัยกันมา โดยปกติเนี่ยถ้าใครทำวิจัยเชิงทดลอง เขาก็จะซีเรียสเรื่องแบบนี้มากครับ เพราะอะไรครับ เพราะวิจัยเชิงทดลองส่วนใหญ่เก็บข้อมูลในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยนะครับ เก็บ ยี่สิบ เคส สามสิบ เคส เอามาทดสอบเรื่องของ normality แต่ถ้าคนที่ทำวิจัยเชิงสำรวจ แล้วต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลคนจำนวนมากๆมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขามีคนพยายามที่จะทดสอบเรื่องแบบนี้ว่า เอ๊ะ ถ้าเราเก็บข้อมูล n ที่มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ข้อมูลของเราเนี่ย ถ้าแต่เดิมเนี่ยครับ เก็บมา สามสิบ คน ข้อมูล สามสิบ ชุดเนี่ย มันเกิด normality นะครับ เราลองไหม ลองเอาข้อมูลมาเบิ้ลอีก สามสิบ ซึ่งเป็นข้อมูลลักษณะแบบเดียวกันเลยนะครับ เอามารวมกันเกิดอะไรขึ้น ข้อมูลยังคง normality หรือเปล่านะครับ และเพิ่มจาก สามสิบ เป็น หกสิบ แล้วเพิ่มเป็น เก้าสิบ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หรืออาจจะเพิ่มเป็น สองร้อยสี่สิบ หรือเพิ่มเป็น สามร้อยหกสิบ หรือเพิ่มไปจนถึงพันนะครับ เขาก็พยายามจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นไหนลองเอาข้อมูลเหล่านี้ครับ ที่คุณว่า normal normal นะครับ เรามารวมรวมรวมกันดูซินะครับ เมื่อ n มันเพิ่มขึ้นเกิดอะไรขึ้น ก็ปรากฏว่า ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ๊ะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยครับ จากเดิมที่มัน normal นะครับ แต่พอเราเอามารวมกันอีก มารวมกันอีกที่เป็น double ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ปรากฏว่าข้อมูลของเรานะครับ ยังคงได้ค่า skewness หรือค่า kurtosis เท่าเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ standard error ครับ ถามว่าทำไม standard error ถึงเปลี่ยนไป เพราะอะไรครับ เพราะ standard error คือ standard deviation หาร square root n เมื่อ n มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่า standard error มันก็เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปในลักษณะที่เรียกว่าอะไรครับ มันลดลงครับ พอ standard error ลดลงเราจะสังเกตว่าจากข้อมูลเราตรงนี้ครับ มันก็จะทำให้ตัวเลขตำแหน่งตรงนี้ของเรานะครับ จะมีค่าน้อยลงไปด้วย เมื่อตัวนี้มีค่าน้อยลงนะครับ เลยทำให้ค่า z หรือค่า c ของเราเนี่ยมันเกินครับ ใส่ absolute ไปแล้วก็จริง มันก็จะเกินบวกลบสองครับ นั่นคือสิ่งที่นักสถิติเขามองเห็น เขาก็เลยมีการศึกษากันแล้วก็เขียนไว้ในรายงานของแฮและคณะว่า ถ้าเราเก็บข้อมูลไปแล้วนะครับ n ของเราเนี่ยครับ มีค่าตั้งแต่ สองร้อย ขึ้นไป normality ก็จะไม่ซีเรียสนะครับ ซึ่งข้อความเต็มๆของเขาอยู่ในหน้านี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือแฮเขียนไว้ว่า normality นะครับ can have serious effect in small sample small sample ของเขาคือที่ n น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ น้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ย อันนี้คือซีเรียส ดังนั้นเวลาเราทำวิจัยถ้า n ของเราน้อยกว่า ห้าสิบ ยังไงก็ตามข้อมูลของเราต้องทดสอบ normality และต้องผ่านครับ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่สามารถใช้สถิติต่างๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดนะว่านะครับ ตัว n ของเราเนี่ยครับมันมีขนาด สองร้อย เคสขึ้นไปหรือมากไปกว่านั้นนะหรือมากกว่า สองร้อย เคสนะครับ ปัญหาเนี้ยมันก็จะลดลง นั่นหมายความว่าอะไรครับ เอ๊ะถ้าเรามี n มากกว่า สองร้อย เนี่ย normality เนี่ยมันก็จะซีเรียสน้อยลงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อเขาทดสอบไปแล้วว่า n มันเยอะๆๆขึ้นไปเรื่อยๆ ยังไงข้อมูลของเรามันก็ไม่ normal แน่ๆนะนี่คือแฮที่เขาเห็นนะครับ แล้วก็ทำวิจัยแล้วเขาก็รวบรวมมาแล้วก็เขียนมาทุกครั้งทุกสมัย ปัจจุบันในปี สองพันสิบเก้า แฮก็ยังคงเขียนแบบนี้อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อย ตามนี้ แต่ว่านะครับมีอีกคนหนึ่งคือเล็กบีคายพยายามจะอธิบายเรื่องของ skewness กับ kurtosis แต่ใช้เป็นดัชนีของเขาเขาบอกว่า เฮ้ย เวลาคุณคำนวณแล้วเนี่ยครับ absolute ของมันนะนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นแค่ สอง หรอก บวกลบ สอง หรอกนะครับ มันควรจะมากอาอาจจะมากกว่านั้นนะครับ มากกว่ายังไงเขาบอกว่า ถ้าคุณคำนวณมาแล้วนะครับ ค่าตัว C C skewness ของคุณน่ะใส่ absolute ไปแล้วนะ ถ้ามันมันมากกว่า สาม เมื่อไหร่อันนั้นนะจึงจะถือว่ามันเบ้จนผิดปกติ แล้วถ้าเกิดว่าไอตัว C kurtosis ของคุณที่ใส่ absolute แล้วมันเกิดมากกว่า แปด หรือมากกว่า สิบ อะไรเงี้ย จึงจะถือว่าข้อมูลของคุณเนี่ยมันมันโด่งจนผิดปกตินะ แต่ถ้าข้อมูลของคุณเนี่ยไม่ได้เกิน สาม หรือไม่ได้เกิน แปด เนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ว่ามันจะแบบเบ้หรือโด่งจนผิดปกติ ดังนั้นสิ่งที่พอเราอ่านข้อความตรงส่วนนี้นะครับนำมาเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาที่บอกว่า เอาล่ะ ถ้าสมมุติว่าเราทำวิจัยจริงๆ แล้วเกิดคำนวณออกมาแล้วข้อมูลของเรานะครับ ตัวแปรตามเนี่ยเกิดมีการแจกแจงที่เรียกว่าเป็นแบบไม่ได้เป็นโค้งปกติ เราจะไปยังไงต่อนะครับ ถ้าเป็นนักสถิติเขาก็จะแนะนำว่าคุณลอง take log สินะ คุณลองเปลี่ยนเป็นแบบนู้นเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็ค่อยเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาวิเคราะห์บริหารจัดการใหม่ แต่ในฐานะนักวิจัยเนี่ยเราคงต้องบอกว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราแปลผลเนี่ยได้ผิดพลาดนะครับ นักวิจัยควรจะต้องมองย้อนกลับไปครับว่า เอ๊ะ ข้อมูลของเราที่มันไม่ normal เนี่ยไม่ normal เพราะอะไรนะแน่นอนยิ่งคุณเก็บ n เยอะๆๆๆๆตอนที่คุณเก็บมาน้อยๆใช่มัน normal ไงพอคุณเก็บมาเยอะๆแล้วตัวหารมันเยอะขึ้นมันก็ทำให้ข้อมูลของคุณเนี่ยไม่ normal แน่นอนนะครับ แล้วประกอบกับว่าเอ๊ะเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นว่าแฮเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะนะครับว่าเอ้ยถ้าเกิดว่า n มันเยอะๆไปแล้วเนี่ย normality มันก็จะไม่ซีเรียสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราทำถึงตรงนี้ครับ สิ่งที่นักวิจัยต้องย้อนกลับไปย้อนกลับย้อนย้อนย้อนเลยนะ นักวิจัยต้องระลึกถึงตัวนี้ครับ ตอนที่ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยที่เป็นตัวอย่างของเราเนี่ยเรามั่นใจไหมว่ามีความเป็นตัวแทน ถ้าข้อมูลที่เราได้มามันมีความเป็นตัวแทน มันเป็นตัวแทนหมายความว่าอะไรครับ ข้อมูลที่เราได้มาได้มาจากกระบวนการสุ่มนะ ไม่ได้ได้มาจากการเลือก นะถ้าเป็นแบบนี้เรามั่นใจว่าข้อมูลที่เราได้มาได้มาจากกลุ่มที่เขาเป็นตัวแทน แล้วก็มั่นใจว่าเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นก็เป็นเครื่องมือที่ดีด้วยนะ และก็มั่นใจด้วยว่าคนที่เขาตอบข้อมูลเราเนี่ยเขาก็ตอบจากสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะมาอ้างอิงของใครครับ ของแฮ และก็ของเล็กบีคายว่า โอเค ข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยครับ เรามั่นใจว่ามันมาจากการสุ่มแล้วก็มีความเป็นตัวแทนนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็มีความเหมาะสม เพียงแต่ว่าในงานนี้ของเราเนี่ย เมื่อเราวิเคราะห์ normality แล้วเนี่ย ข้อมูลของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เบ้จนเกินไปคือ absolute ของ C skew เนี่ยมันไม่ได้เกิน สาม นะ แล้วก็ absolute ของ C kurtosis เนี่ยก็ไม่เกิน สิบ ก็แปลว่าข้อมูลของเราก็ไม่ได้โด่งจนเกินไปนะครับ ประกอบกับอะไรครับ แฮและคณะในปี สองพันสิบเก้า ในหน้า หนึ่งร้อย บอกไว้ว่าถ้า n เนี่ยตั้งแต่ สองร้อย ขึ้นไปเนี่ย normality ก็ไม่ซีเรียส ดังนั้นในงานวิจัยของเรานี้ก็สามารถที่จะเดินทางไปข้างหน้าต่อได้ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะนำมาฝากทุกท่านครับว่าในการทำวิจัยนะครับ เมื่อเราเก็บข้อมูลที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เกินตั้งแต่ สองร้อย ขึ้นไป โอกาสที่ข้อมูลของเราจะไม่ normal ก็มีสูง ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าทางออกของเราคืออะไรนะครับ เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ก็หวังว่าทุกคนจะนำความรู้ที่ได้จากการฟังในส่วนนี้ไปใช้ประกอบกับการทำวิจัยของตัวเองนะครับผม แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ บ๊ายบาย